คัดรถสวยน่าใช้มาให้แก่พี่ๆแล้วค่ะนะคะบอกเลยวันนี้รุ้งพาพี่ๆมาชมนะคะรถน่าใช้งานนะคะคันแรกนะคะทะเบียน 8065 ค่ะ เป็น Toyota Corolla Altis นะคะตัว 1.6G นะคะอีกคันหนึ่งนะคะเป็นรถปีรุ่นใกล้ๆกันนะคะแล้วก็ดีไซน์คล้ายกันนะคะเป็นตัว Altis นะคะพี่ขาตัว 1.8 ES Sport นี่นะคะสำหรับคันนี้เป็นรถปี 16 จุดปี 17 สำหรับพี่ๆท่านไหนนะคะที่กำลังมองหารถสวยน่าใช้งาน บอกเลยอย่าพลาดคลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ วันนี้กลับมาเจอกันกับรุ้งอีกเช่นเคยนะคะพี่ๆขาในช่องรุ้งอัลติสรถมือสองนะคะวันนี้นะคะ มาอยู่กับรุ้งค่ะที่ปรึกษาด้านการขายของบริษัทเพชรยนต์นะคะ ตอนนี้รุ้งอยู่กันที่เสรีไทย 68 แยก1นะคะพี่ๆเขตมีนบุรีนะคะกรุงเทพมหานคร หรือที่เขาเรียกกันว่าบริษัทเพชรยนต์สาขา1นั่นเองนะคะ วันนี้รุ้งพาพี่ๆมาชมรถ 2 คันที่น่าใช้มากๆค่ะ คันแรกนะคะคันฝั่งนี้นะคุณพี่นะคะจะเป็นตัว Toyota Corolla Altis นะคะตัว 1.6G นะคะรถปี 2019 คันนี้ไม่หลักหมื่นนะพี่ๆนะไม่หลักหมื่นนะคะ คันนี้สวยเดิมแน่นอนนะคะสำหรับพี่ๆท่านไหนที่กำลังมองหานะคะรถยนต์มือสองนะใช้งานก็แนะนำนะคะเป็นอีกหนึ่งรุ่นเลยนะคะที่ขายดีมากๆนะคะของบริษัทเพชรยนต์เนาะไม่ว่าจะเป็นสีขาวสีเทาสีบรอนซ์นะคะสีดำมีให้เลือกนะคะสำหรับพี่ๆท่านไหนที่สนใจนะคะไปที่หน้าเขาเรียกว่าไปที่ตามช่องทางด้านล่างได้เลยนะคะไม่ว่าจะเป็นช่องทาง ID Line นะคะหรือเบอร์โทรศัพท์สามารถติดต่อได้เลยนะคะคันนี้เนี่ยบอกเลยยกตัวอย่างมาเพราะอะไรจอดข้างกันพอดีนะคะกับคันนี้นะคะคันนี้นะคะก็จะเป็นตัวToyota Corolla Altis นะคะตัว 1.8 นะคะ ES Sport นะคะรถปี 2016.17 นะคะมาในราคา 399,000 บาทนะคะคันนี้ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 6,800 คันนี้มาในราคา 429,000 บาทนะคะผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 7,200 นะคะราคาใกล้ๆกันนะคะราคาใกล้ๆกันเลยนะคะแต่ฟังก์ชันค่อนข้างที่จะต่างนะคะเพราะว่าตัวนี้เป็นตัวสปอร์ตตัวนี้เป็นตัว G นะคะวันนี้รุ้งก็จะพามาชมเนาะสภาพทั้งภายนอกแล้วก็ภายในของทั้ง2คันเลยนะคะพี่ขามาเริ่มจากคันแรกนะคะเรามาเริ่มจากปี 19 ก่อนเลยนะคะตัว G ของเรานะคะคันนี้นะคะเป็นToyota Altis เนาะตัวนี้ 1.6G นะคะรถปี 2019 ไมล์ 90,000 นะคะรถปี 2019 ไมล์ 90,000 นะราคาอยู่ที่ 429,000 บาทนะคะคันนี้ จัดยอดเต็มได้อยู่นะ จัดยอดเต็มได้ด้วยนะคะจัดยอดเต็มฟรีดาวน์ได้นะคะผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 7,200 เท่านั้นนะคะคันนี้เนี่ยจะเป็นโฉม Minor Change นะคุณพี่นะคะด้านหน้าเนี่ยสวยๆเดิมๆนะคะโครเมียมนะคะโลโก้ตัดแบบนี้เลยนะคะโครเมียม2เส้นนะคะคันนี้ได้ไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะคะแบบ เขาเรียกว่าสวยมากๆนะไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะคันนี้ดวงใสๆเลยไม่มีรอยแตกรอยขูดรอยขีดรอยร้าวนะคะในส่วนของสันเหลี่ยมคมคันนี้อยู่ครบนะคะพี่ๆขาแล้วก็ นะคะกันชนนะคะได้เป็นสีดำนะคะสีดำด้านตัดกับตัวรถนะคะสำหรับคันนี้บอกเลยว่าสวยมากๆนะคะราคาอยู่ที่ 429,000 นะคะผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 7,200 เท่านั้น ฟิล์มติดให้แล้วรอบคัน คันนี้ลุงเช็คสภาพให้เรียบร้อยคุณพี่นะคะดูคลิปนี้พร้อมซื้อจบได้เลยนะคะกระจกเช็คให้แล้วรอบคันคุณพี่เชื่อถือได้ 100% รถที่เพชรยนต์รับประกันเลยค่ะว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีกอใหม่เล่มไม่มีชำรุดสูญหายแน่นอนนะคะมาดูกันต่อนะคะในส่วนของโป่งซุ้มล้อนะคะคันนี้แนบสนิทติดกันนะคะคันนี้ได้เป็นล้อแม็กเดิมๆจากศูนย์ล้ออลลอยสี two-tone ดิสเบรกหน้าหลังจัดให้แล้วเรียบร้อยนะคะในส่วนของสันเหลี่ยมคมด้านข้างตัวรถนะคะอยู่ครบๆแบบนี้เลยนะคะกระจกอย่างที่แจ้งโตโยต้ารอบคันเช็คให้แล้วเรียบร้อยค่ะนะคะเช็คให้แล้วเรียบร้อยคุณพี่นะคะสวยๆเดิมๆรถที่นี่ไม่มีชนหนักแน่นอนนะคะอ่ะไปกันต่อ ในส่วนของกระจกมองข้างนะคะกระจกมองข้างพับเก็บระบบไฟฟ้าค่ะคุณพี่มีแถบไฟเลี้ยวในตัวให้แล้วเรียบร้อยนะคะดีไซน์มือจับเนี่ยนะคะพี่ๆขาจะเป็นเขาเรียกว่าเป็นสีเดียวกับตัวรถแล้วก็มีโครเมียมตัดสวยๆเลยนะคะภายในบอกเลยว่ากว้างมากๆนะคะพี่ขานี่ ภายในกว้างมากๆเลยนะคะพี่ขาภายในเนี่ยจะตกแต่งด้วยสีเบจนะคะสีเบจนะคะเบาะหนังสีเบจสวยๆแบบนี้ตึงๆเลยนะคะคอนโซลหน้าจะตกแต่งด้วยสี two-tone สีดำ piano black ตัดกับสีเบจแบบนี้นะคะภายในกว้างขวางนั่งสบายนะคะในส่วนของเสา A เนี่ยคุณพี่ดูได้เลยว่าเสา A น็อตไม่มีขันไขขยับ นะคะโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมแน่นอน นะคะมาดูเสา B ดีกว่าเพื่อความชัดเนาะพี่ๆนี่ นะคะดูได้เลยคุณพี่เสา B นะคะน็อตไม่มีขันไขขยับเหมือนกันนะคะนี่ นะคะโครงสร้างทุกอย่างโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมสำหรับพี่ๆท่านไหนที่ชอบก็สามารถติดต่อได้เลยนะคะมาดูกันต่อในส่วนของประตูนะคะก็จะมีช่องเก็บขวดน้ำเก็บเอกสารให้แล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับคันนี้เนาะนะคะมาดูกันต่อนะคะในส่วนของด้านหลังกันบ้าง นะคะด้านหลังเนี่ยก็บอกเลยว่ากว้างมากๆเลยนะคะนี่ กว้างมากๆจริงๆนะคุณพี่นะคะแจ้งอีกทีคันนี้ไมล์หลักหมื่นนะคะไมล์หลักหมื่นจริงๆนะคะด้านหลังนะคะคุณพี่ขามีช่องเสียบสาย USB ให้แล้วเรียบร้อยนะคะดีไซน์สวยน่าใช้ได้รถปีใหม่นะคะคันนี้ไมล์น้อยไมล์90,000นะคะไมล์ไม่แก่เลยคุณพี่ไมล์90,000นะคะด้านหลังเนี่ยก็สวยๆเดิมๆนะคะสวยมากๆนะคะด้านหลังเนี่ยนะคะก็จะเป็นเขาเรียกว่าโครเมียมตัด1เส้นเรียบร้อยแล้วนะคะคันนี้เซ็นเซอร์ถอยนะคะมีมาให้กล้องถอยเนี่ยเหมือนเขาจะติดเพิ่มมานะคุณพี่นะคะกล้องถอยเหมือนจะติดเพิ่มมานะคะไฟท้ายนะคะเป็นไฟ LED Light Guiding นะคะดวงแดงๆโตๆใสๆไม่มีรอยแตกขูดขีดร้าวนะคะสันเหลี่ยมคมอะไรอยู่ครบๆแบบนี้เลยนะคะคันนี้เป็นครอสนะคะขออภัย Toyota Corolla Altis นะคะเครื่อง 1.6G นะคะพี่ขาสวยมากๆนะคะมาดูกันที่ด้านหลังนิดนึงนะคะ ด้านหลังนะคุณพี่นะคะจุของได้เยอะๆแบบนี้เลยพรมสักหลาดสะอาดสะอ้านนะคะพี่ขาดูได้เลยนะนะคะในส่วนของนี่เนี่ยชุดซ่อมยางอะไหล่นะคะฉุกเฉินมีให้เรียบร้อยพร้อมแม่แรงนะคะซีลทางมะพร้าวสีเดิมสีครีมไข่คุณพี่เดิมแน่นอนคุณพี่เดิมโรงงานนะคะนี่สวยๆเดิมๆนะคะมีเขาเรียกว่าไม้อัดนะคะปิดให้แล้วเรียบร้อยนะคะพรมสักหลาดสะอาดสะอ้าน นะคะโครงสร้างนะคะก็เป็นโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมทั้งสิ้นนะคะพี่ขาอย่างที่ลุงบอกรถที่นี่ไม่มีชนหนักจริงๆนะนะคะมาดูกันต่อนะคะในส่วนของโครงสร้างนี่ นะคะฝาท้ายของเราโครงสร้างฝาท้ายน็อตไม่มีขันไขขยับไฟแท้ไฟเดิม นะคะสีทุกอย่างสีแท้สีเดิมเลยคุณพี่นะคะรถไม่มีทำมาแน่นอนนะคะพี่ขารับประกันเลยรถที่นี่ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีกอไม้นะคะเล่มไม่มีชำรุดสูญหายเนาะนะคะไปดูกันต่อนะคะในส่วนของด้านหลังกันบ้างขออภัยค่ะฝั่งคนขับ นะคะคุณพี่นี่ อันนี้นะคะมาในส่วนของฝั่งคนขับนะคะฝั่งคนขับเนี่ยก็จะมีปุ่ม นี่เลยนะคะปุ่ม Traction Control นะคะกระจกออโต้1บานควบคุมกระจก3บานเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็ปุ่ม Engine Start นะคะมีให้เรียบร้อยนะคะที่เปิดปิดกระจกไฟฟ้านะคะคันนี้ก็มีให้เรียบร้อยเช่นเดียวกันนะคะพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะคันนี้หน้าจอวิทยุแยกให้แล้วเรียบร้อยนะคะพี่ขาสำหรับคันนี้นะหน้าจอวิทยุแยกให้แล้วเรียบร้อยแอร์ระบบ manual นะคะเกียร์อัตโนมัติแบบ CVT นะคะในส่วนถัดมาช่องวางแก้วน้ำช่องเก็บของมีเยอะๆจุกๆ2แก้วให้เรียบร้อยนะคะด้านบนนะไม่มีรอยบุบเบี้ยวทั้งสิ้น นะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็น Toyota Corolla Altis นะคะตัว 1.6G นะคะรถปี 2019 ไมล์ 94,000 โลนะคะไมล์ 94,000 โลนะคะคันนี้มาในราคา 429,000 บาทนะคะผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 7,200 ใครสนใจติดต่อมาได้เลยนะคะที่เบอร์ 0972517435 นะคะหรือ add ไลน์มาได้เลยนะคะมีโปรโมชั่นเพียบแน่นอนนะคะใกล้เทศกาลปีใหม่แล้วพี่ๆนะคะใครสนใจรีบติดต่อได้เลยนะคะอ่ะมาคันถัดไปนะคะใกล้ๆกันนี่ โฉมเขาสวยจริงๆคุณพี่นะคะคันนี้นะคะนั่นก็คือ Toyota นะคะ Corolla Altis นะคะตัว 1.8 ES Sport นะคะรถปี 2016.17 นะคะรถปี 16.17 นะคันนี้มาในราคา 399,000 บาทนะคะผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 8,000 ประมาณขออภัยผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 6,800 เท่านั้นนะคะพี่ขาผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 6,800 เท่านั้นนะดีไซน์เนี่ยจะคล้ายๆกับฝั่งนี้เลยนะคะดีไซน์คือคล้ายกันเลยนะคะคันนี้เนี่ยก็จะมีเขาเรียกว่าโครเมียมนะคะที่เหมือนด้านหน้าเลยโฉมไม่แน่นเชนเหมือนกันนะคะพี่ขาไฟหน้าเนี่ยได้เป็นไฟโปรเจคเตอร์คันนี้มีไฟตัดหมอกให้เราเรียบร้อยนะคะทะเบียน 9081 นะคะ ทุกอย่างสวยเดิมนะคะสันเหลี่ยมคมอยู่ครบๆนะคะคันนี้เนี่ยนะคะตกแต่งล้อแม็กมาแล้วเรียบร้อย นะคะนี่นะคะตกแต่งล้อแม็กมาแล้วเรียบร้อยนะคะขอบ18นะคุณพี่นะคะสเกิร์ตคันนี้มีให้รอบคันนะคะคันนี้จัดสเกิร์ตรอบคันมาแล้วเรียบร้อยนะนะคะสวยมากๆนะคะพี่ขาในส่วนของนะคะฟังก์ชันทุกอย่างครบๆนะคะนี่กระจกเนี่ยพับเก็บระบบไฟฟ้านะคะมือจับนะคุณพี่นะคะเป็นสีเดียวกับตัวรถมีแถบไฟเลี้ยวในตัวให้แล้วเรียบร้อยขออภัยค่ะมีแถบโครเมียมนะคะมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะภายในคันนี้นะคะตกแต่งด้วยสีดำนะคะนี่โทนดำแบบนี้เลยคุณพี่นะคะสวยมากๆนะคะพี่ขาฟังก์ชันครบมากๆเลยนะคะภายในสีดำเป็น piano black แบบนี้นะคะเบาะเนี่ยนะคะคุณพี่ได้เป็นเบาะหนังสีดำทรงสปอร์ตนะคะเบาะหนังสีดำทรงสปอร์ตตึงๆนุ่มๆไม่มีรอยขาดใดๆทั้งสิ้น นะคะในส่วน ถัดมาเลยคุณพี่นี่โครงสร้างเนาะนะคะโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิม นะคะน็อตไม่มีขันไขขยับแน่นอน นะคะพี่ขาคันนี้รุ้งก็เช็คตรวจมาให้แล้วเรียบร้อยคัดมาแล้วเรียบร้อยคุณพี่ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มนะคะในส่วนของด้านหลังเนี่ยก็บอกเลยว่ากว้างๆเลยนะคะนี่ นะคะด้านหลังนะคะในส่วนของด้านหลังเนี่ยฟังก์ชันก็กว้างๆเลยฟังก์ชันเนี่ยค่อนข้างที่จะคล้ายๆกันเลยนะคะแต่ว่าคันนี้บอกเลยว่ากว้างขวางจริงนะคะเบาะด้านหลังเบาะหนังสีดำนะคะพี่ขาแล้วก็มีที่เสียบสาย USB ให้แล้วเรียบร้อยหนึ่งที่นะคะช่องเก็บของช่องเก็บขวดน้ำช่องเก็บเอกสารจัดให้แล้วเรียบร้อย นะคะในส่วนของด้านหลังนะคะพี่ขานี่ให้ดูนะคะด้านหลังเนี่ยสปอยเลอร์นะคะติดมาให้เรียบร้อยนะคะคันนี้เนี่ยจะทรงดูสปอร์ตกว่าเยอะเลยนะคะเป็นทรงสปอร์ตแบบที่แท้จริงเลยนะคะดีไซน์ฟังก์ชันภายในค่อนข้างที่จะแตกต่างนะคะสำหรับใครที่กำลังหารถใช้งานเนี่ยนะคะมีงบไม่เกิน 400,000 ก็แนะนำคันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะที่ให้เลือกนะพอคัดมาให้แล้วเรียบร้อยด้วยนะคะทุกคันรุ้งคัดให้แล้วเรียบร้อยว่าสวยแน่นอนคุณพี่นะคะทุกอย่างเดิมนะคะโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมแน่นอนนะคะด้านหลังนะคะกล้องถอยคันนี้จัดให้แล้วเรียบร้อยนะคะไฟท้าย LED Light Guiding นะคะคันนี้สวยเดิมมาก นะจ๊ะพี่ๆเปิดด้านหลังให้ดูนะคะด้านหลังของคันนี้นะคุณพี่จะมีเป็นถาดรองให้แล้วเรียบร้อยนะคะพร้อมชุดซ่อมยางอะไหล่ฉุกเฉินนะคะแล้วก็โครงสร้างทุกอย่างสวยหลักสวยเดิมแน่นอนนะคะนี่ โครงสร้างเอยอะไรเอยนะคะไฟแท้ไฟเดิมเนี่ยนะคะทุกอย่างเดิมๆแน่นอนนะคุณพี่นะคะอย่างที่ลุงแจ้งเนาะว่ารถที่นี่ได้มาตรฐานมีคุณภาพแน่นอนนะสำหรับใครที่ชื่นชอบนะคะคันนี้ติดคิ้วกันศาสตร์มาให้แล้วเรียบร้อยนะคะมาดูฟังก์ชันฝั่งคนขับกันบ้างนะคะนี่ ฟังก์ชันฝั่งคนขับนะคะพี่ขานี่ นะคะปุ่ม Traction Control กระจกออโต้1บานนะคะควบคุมกระจก3บานนะคะที่เปิดปิดกระจกไฟฟ้านะคะมีมาให้แล้วเรียบร้อยเนาะนะคะในส่วนของปุ่ม Engine Start มีให้แล้วเรียบร้อยนะคะพวงมาลัย multifunction นะคะมีขาหน้าจอได้เป็นหน้าจอ touch screen นะคะหน้าจอ touch screen กล้องถอยมีให้นะคะคันนี้เกียร์นะคะได้เป็นเกียร์อัตโนมัติแบบ CVT นะคะช่องวางแก้วน้ำมีให้ปกติเลยคันนี้ไมล์อยู่ที่ 100,000 นะคะ 116,000 กว่าโล นะคะราคาก็ถือว่าดีไมล์ก็ไม่แก่ด้วยนะคะสำหรับพี่ๆท่านไหนนะคะที่กำลังมองหาเนาะอัลติสทั้ง2คันนะคะอยากรู้ว่าแตกต่างยังไงวันนี้รุ้งได้เอามาเทียบให้ดูแล้วนะคะระหว่างอัลติสนะคะตัว 1.6G นะคะปี 19 กับอัลติส 1.8 ES Sport นะคะรถปี 2000 นะคะ 16.17 นะคะสำหรับพี่ๆท่านไหนที่สนใจรถรุ่นไหนนะคะก็สามารถติดต่อได้เลยหรือคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะเดี๋ยวรุ้งมาตอบกับทุกคอมเมนต์แน่นอนนะคะสำหรับพี่ๆท่านไหนที่สนใจนะคันนี้นะคะ 1.8 ES Sport นะคะราคาอยู่ที่ 399,000 บาทนะคะผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 6,800 เท่านั้นใครสนใจติดต่อมาได้เลยนะคะหรือจะเป็นฝั่งนู้นเป็นตัว G นะคะ 1.6G รถปี 19 นะคะราคาอยู่ที่ 429,000 ผ่อนเริ่มต้น 7,200 ใครสนใจติดต่อมาได้เลยค่ะตามช่องทางด้านล่างเนาะที่ขึ้นอยู่ตอนนี้เลยนะคะเบอร์ 0972517435 หรือแอด Line ID มาได้เลยนะคะตามช่องทางด้านล่างเลยวันนี้นะคะรุ้งต้องขอลาไปก่อนนะพี่ๆฝากพี่ๆทุกคนกดไลค์กดแชร์นะคะกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะแล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ